จดหมายเหตุแห่งพุทธอาณาจักรของพระภิกษุฟาเหียน บทที่ยี่สิบหก พระอานนท์ดับขันธปรินิพพาน สี่โยชน์จากสถานที่นี้ไปทางทิศตะวันออก ฟาเหียนกับเพื่อนไปถึงตำบลหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวมแม่น้ำห้าสาย ไหลมาบรรจบกันที่นั้น เมื่อพระอานนท์ออกจากมคธไปถึงนครไวสาลี ปรารถนาจะเที่ยวแสวงหาสถานที่ดับขันธปรินิพพาน เทพยดาได้ทูลให้พระเจ้าอชาตศัตรูทรงทราบ ในทันทีนั้นพระองค์ทรงราชรถออกติดตามไป พร้อมด้วยเหล่าทหารรักษาพระองค์ จนบรรลุถึงแม่น้ำ ฝ่ายมัลลกษัตริย์ลินชวีแห่งแคว้นไวสาลี ก็ทรงทราบว่าพระอานนท์จาริกมาสู่เขตนครของพระองค์ ต่างก็เสด็จมาพบ แล้วแลทุกพระองค์เสด็จไปถึงณแม่น้ำนั้นพร้อมกัน พระอานนท์ได้พิเคราะห์เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงไตร่ตรองดูว่า ถ้าเราจะไปข้างหน้าต่อไป พระเจ้าอชาตศัตรูก็จะทรงพิโรธ ถ้าจะกลับคืนข้างหลัง กษัตริย์ลิชวีก็จะก่อการอาฆาตมาตร้ายขึ้น เพราะฉะนั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงไปสู่ณพื้นที่ศูนย์กลางแห่งแม่น้ำสายต่างๆ และกระทำการนั่งสมาธิ เข้าฌานให้บังเกิดเป็นไฟเผาร่างของตนเอง แล้วดับขันธ์บรรลุปรินิพพาน และท่านได้แบ่งอัฐิของท่านออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งไปประดิษฐานไว้บนฝั่งลำน้ำทุกฝั่ง ส่วนกษัตริย์ทั้งสองฝ่ายได้รับอัฐิธาตุไปองค์ละส่วน และนำกลับไปสู่นครของตน ณ สถานที่นี้ก็เกิดมีสถูปอันเป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของพระอานนท์ขึ้น
บทที่ยี่สิบเจ็ด
นครปาตลีบุตร หรือปัตตนะ การสร้างพระราชวังและท้องพระโรงของพระเจ้าอโศก พุทธมามกะราธาสามิ สถานที่จ่ายยาและโรงพยาบาล เมื่อได้ข้ามแม่น้ำต่อไปทางทิศใต้หนึ่งโยชน์ ฟาเหียนก็ไปถึงนครปาตลีบุตร ในราชอาณาจักรมคธ เป็นนครที่พระเจ้าอโศกครองราชสมบัติ พระราชวังหลวงและท้องพระโรงตั้งอยู่กึ่งกลางแห่งนครซึ่งยังมีมาแต่โบราณจนถึงเวลานี้ ทั้งหมดได้กระทำขึ้นด้วยนายช่างพิเศษ อันสามารถและเฉลียวฉลาดอย่างยิ่ง ที่พระองค์ได้ว่าจ้างมา และล้วนแล้วไปด้วยการก่อสร้างขึ้นด้วยหิน ตลอดจนกำแพงและประตูทั้งหลาย สำเร็จพร้อมไปด้วยความวิจิตรงดงาม ด้วยลวดลายแกะสลักและระบายร่องในเชิงงานศิลปะประเภทนี้ ซึ่งไม่มีทางที่มนุษย์ในโลกทุกวันนี้จะกระทำด้วยฝีมือให้สำเร็จได้ พระเจ้าอโศกมีพระอนุชาอยู่หนึ่งองค์ บรรลุเป็นพระอรหันต์และอาศัยอยู่บนเขาคิชฌกูฏ อยู่ด้วยความบันเทิงใจต่อสถานที่ที่ได้ประสบความวิเวก อันเป็นทางที่จะดับเชื้อกิเลสให้หมดไป พระเจ้าอโศกมีความเคารพนับถือต่อพระอรหันต์ผู้เป็นอนุชาอย่างแท้จริง ได้แสดงความปรารถนาอ้อนวอนต่อพระอรหันต์ผู้เป็นอนุชา ให้กลับไปครองชีพอยู่ในครอบครัวของพระองค์ แม้จะต้องประสงค์สิ่งใดก็จะยอมอนุญาตให้ตามประสงค์ทุกประการ อย่างไรก็ดีทุกสิ่งทุกประการ พระอรหันต์อนุชาก็ยังมีความยินดีที่จะยังคงอยู่บนภูเขาอันสงัดเงียบนั้น โดยไม่สมัครใจที่จะยอมรับตามคำเชื้อเชิญ ซึ่งในที่สุดพระเจ้าอโศกได้กล่าวแก่พระอรหันต์ผู้เป็นอนุชาว่า ขอให้ยอมรับคำอาราธนาของพระองค์ โดยเฉพาะสักประการหนึ่ง พระองค์จะไปสร้างภูเขาขึ้นภายในนครให้เป็นสถานที่สำหรับพระอนุชา ด้วยเหตุนี้พระเจ้าอโศกจึงทรงกระทำการประชุมสโมสรเลี้ยงอาหาร และพระองค์ได้ทรงเรียกเชิญไปยังอสูรทั้งหลาย โดยประกาศป่าวร้องไปว่า พรุ่งนี้เช้าท่านทั้งหลายที่ได้รับคำเชิญของเรา ณ ที่นั้นไม่มีอาสนะสำหรับท่านจะนั่ง นำเอาอาสนะไปสำหรับท่านนั่นเอง พอวันรุ่งขึ้นพวกอสูรทั้งหลายต่างก็มาพร้อมกัน ทุกๆคนต่างก็เอาก้อนหินมหึมามาด้วยคนละหนึ่งก้อน แต่ละก้อนเป็นสี่เหลี่ยม มีขนาดสี่หรือห้าก้าวสำหรับนำมานั่ง เมื่อเสร็จธุระที่พวกอสูรใช้นั่งแล้ว พระองค์รับสั่งให้พวกอสูรเหล่านั้นขนไปกองสุมขึ้น จนใหญ่เป็นภูเขาลูกหนึ่ง และที่เชิงเขาที่ลำดับไว้ด้วยก้อนหินสี่เหลี่ยมใหญ่ๆห้าก้อน ได้ทำให้เป็นคูหาขึ้นแห่งหนึ่ง โดยยาวสามสิบศอก กว้างยี่สิบศอก และสูงสิบศอก ในนครนี้มหาพราหมณ์ตั้งเคหสถานอยู่คนหนึ่ง มีนามว่าราธสามิ เป็นศาสตราจารย์แห่งนิกายมหายาน ทรงปัญญาญาณเห็นสว่างแจ่มแจ้งยิ่งนัก เป็นผู้มีความเข้าใจในสิ่งทั้งหลายที่จักดำเนินชีวิตของตนเองไปโดยปราศจากมลทินโทษ ด้วยความสะอาดบริสุทธิ์ กษัตริย์แห่งนครนี้ให้เกียรติเคารพนับถือ และให้พราหมณ์ผู้นี้ดำรงอยู่ในตำแหน่งพระราชครูของพระองค์ เมื่อพระองค์จะไปศึกษาไถ่ถามหรือจะทำการต้อนรับพราหมณ์ผู้นี้ก็ดี พระองค์จะไม่กระทำการด้วยความประมาท เข้าไปนั่งข้างเคียงกับพราหมณ์ และเมื่อพระองค์จะทรงแสดงความโปรดปรานและแสดงคารวะ โดยที่ทรงสัมผัสพระหัตถ์กับพราหมณ์ ในขณะเดียวที่ได้ทรงประทานอนุญาตให้ไปแล้ว พราหมณ์จะไปกระทำการล้างมือของตนเองโดยทันที พราหมณ์ผู้นี้มีอายุกว่าห้าสิบปี ตลอดราชอาณาจักรนี้รู้จักพราหมณ์อยู่ทั่วไป ด้วยความมุ่งหมายของพราหมณาจารย์ผู้เดียวนี้ ได้กระทำการเผยแผ่พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าให้ได้ทราบทั่วกันโดยกว้างขวาง จนผู้ที่เคารพนับถือโอวาทของลัทธิอื่นๆ ไม่มีอำนาจที่จะมากระทำการรบกวนรังแกภิกษุทั้งหลายได้โดยทางใด ณ ที่ข้างหนึ่งแห่งพระสถูปของพระเจ้าอโศกนั้น มีอารามฝ่ายมหายานอยู่วัดหนึ่ง ใหญ่โตและงดงามยิ่งนัก ดุจเดียวกันนี้อารามฝ่ายหินยานอีกแห่งหนึ่ง ทั้งสองอารามรวมกันบรรจุพระภิกษุได้ราวหกร้อยหรือเจ็ดร้อยองค์ กฎธรรมวินัยสำหรับการปฏิบัติในทางกิริยามารยาทและการศึกษาเล่าเรียนในทางวิชาการฝ่ายศาสนา ซึ่งได้มีระเบียบเรียบร้อยอยู่ในอารามทั้งสองแห่งนี้ เป็นการสมควรที่จะพึงสังเกตพิจารณายิ่งนัก บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่หวังต่อคุณงามความดีอย่างสูงสุดจากทุกส่วน ต่างมาศึกษาเล่าเรียนสอบสวนด้วยความปรารถนาที่จะได้พบกับความจริงอันเป็นหลักฐานจากที่นี้ แล้วและต่างก็นำเอาไปยังอาวาสแห่งตน และเหตุที่ในอาวาสแห่งนี้พราหมณาจารย์พักอาศัยอยู่ ซึ่งมีนามดุจดังพระมัญชุศรี เป็นผู้ที่ทรงคุณงามความดีอย่างใหญ่หลวง อยู่ในราชอาณาจักรนี้ ซึ่งพระภิกษุฝ่ายนิกายมหายานทั้งหลายรู้จักและเคารพนับถืออยู่ทั่วไป บรรดาเขตแคว้นและหัวเมืองของแว่นแคว้นนี้ นับว่าใหญ่ที่สุดกว่าบรรดาราชอาณาจักรในมัชฌิมประเทศทั้งหลาย ประชาชนพลเมืองอุดมสมบูรณ์และร่มเย็นเป็นสุข และต่างประกวดกันในอันที่จะประกอบกิจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นประเพณีและการประกอบกุศลผลทานด้วยความบริสุทธิ์ ทุกๆปีในวันแปดค่ำเดือนยี่ ประชาชนได้ทำการแห่และมีงานสมโภชพระพุทธปฏิมากันครั้งหนึ่ง ต่างทำรถสี่ล้อขึ้นคันหนึ่ง และเบื้องบนสร้างเป็นรูปโครงเรือนห้าชั้น ขนด้วยไม้ไผ่ที่รัดเข้าด้วยกันและค้ำจุนไว้ด้วยเสา กับมีไม้เรียวแหลมปักเอนเรียงกันไปเป็นแถว สูงในราวยี่สิบศอกกว่าเล็กน้อย มีรูปดุจดังสถูปองค์หนึ่ง หุ้มโครงด้วยผ้าไหมขาว และผ้าที่ทอด้วยขนโดยรอบ อันได้ระบายด้วยสีต่างๆ และได้ทำเป็นรูปเทวดาระบายด้วยสีเงินและทอง และสีพลอยหินเขียวครามอันสูงสง่างาม ประกอบด้วยธงผ้าขาวราวไหม แขวนห้อยโดยรอบเพดานเบื้องบน เบื้องบนทั้งสี่ด้านประดิษฐานพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ไว้ทุกๆช่องคูหา และมีรูปพระโพธิสัตว์ตั้งไว้คอยปรนนิบัติ รับใช้ช่องละหนึ่งองค์ รถชนิดนี้มียี่สิบคัน และทุกคันกว้างใหญ่สง่างาม แต่ตกแต่งต่างกัน ครั้นถึงวันงานตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ภิกษุและฆราวาสทั้งหลายออกมาจากอาณาเขตต่างๆ มาพร้อมกันตามกำหนด เหล่านักร้องก็ขับร้องผู้ชำนาญการดนตรีทั้งหลายต่างก็ทำเพลง เขาทั้งหลายต่างถวายดอกไม้และเครื่องหอมด้วยความเลื่อมใสศรัทธา พวกพราหมณ์มาอัญเชิญพระพุทธรูปไปกลางพระนคร และมีคำสั่งให้หยุดพักอยู่ณที่นั้น แล้วกระทำการสมโภชเป็นเวลาสองคืน ในเวลากลางคืนมีการตามประทีปโคมไฟและเผาเครื่องหอมอยู่ตลอดทุกคืน ผู้ชำนาญก็ทำการบรรเลงเพลงดนตรี ประชาชนทั้งหลายกระทำการถวายเครื่องสักการะบูชา งานเช่นนี้เป็นประเพณีที่แม้ในราชอาณาจักรอื่นๆ ก็ได้กระทำโดยทั่วไป หัวหน้าแห่งครอบครัวไวสยะได้ตั้งศาลาไว้ในเมือง สำหรับแจกจ่ายยาให้เป็นทานด้วยความเมตตากรุณา คนยากจนอนาถาในนคร ลูกกำพร้า พ่อม่ายและคนเป็นหมัน คนอวัยวะพิการและคนง่อย และคนที่ป่วยด้วยโรคาพยาธิทั้งปวง เหล่านี้เมื่อไปถึงศาลาซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ที่จะอุปการะให้ด้วยความเมตตากรุณาเป็นอย่างดี และแพทย์ก็จะตรวจโรคาพยาธิ และจัดอาหารจัดยาห่อให้ตามความต้องการ อันเป็นทางที่จะกระทำให้บังเกิดความรู้สึกมีความสุขใจ และเมื่อการป่วยไข้ค่อยทุเลาดีขึ้นแล้ว คนไข้จะกลับบ้านของตนได้ตามความพอใจ เมื่อพระเจ้าอโศกรื้อทำลายพระสถูปลงเจ็ดแห่ง พระองค์มีความมุ่งหมายที่จะสร้างใหม่เป็น สี่หมื่นแปดพัน องค์ องค์แรกพระองค์ได้สร้างมหาสถูปขึ้นใหญ่โตมาก ซึ่งอยู่ทางทิศใต้จากนครไปหกสิบเส้นเศษ ทางด้านข้างหนึ่งแห่งพระสถูปเป็นพระพุทธบาท ซึ่งพระองค์ได้สร้างวิหารขึ้นไว้หลังหนึ่ง มีประตูด้านหนึ่งอยู่ทางด้านเหนือ และในทางทิศใต้เป็นเสาศิลาต้นหนึ่ง ตั้งอยู่โดยรอบบริเวณภายนอกต่างหาก จากวิหารไปสิบสี่หรือสิบห้าศอก และสูงกว่าสามสิบศอก ซึ่งได้จารึกข้อความไว้ว่า พระเจ้าอโศกได้ถวายชมพูทวีปแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทั่วไป และได้ขอไถ่คืนแล้วด้วยเงินตรา พระองค์ได้กระทำเช่นเดียวกันนี้ถึงสามครั้ง ทางด้านทิศเหนือของพระสถูปสามร้อยหรือสี่ร้อยเก้า พระเจ้าอโศกได้สร้างเมืองเนเลไว้เมืองหนึ่ง ในที่นั้นมีเสาหินต้นหนึ่ง ซึ่งสูงสามสิบศอกดุจเดียวกัน และมีรูปสิงห์ตัวหนึ่งอยู่บนยอด บนเสาต้นนั้นได้จารึกเรื่องราวตามที่ได้นำเอาวัตถุต่างๆไปสร้างเมืองเนเล และบอกจำนวนปีวันเดือนไว้ บทที่ยี่สิบแปด นครราชคฤห์ใหม่และเก่า นิยายและเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน ฟาเหียนได้ออกเดินทางจากสถานที่ที่กล่าวมาแล้ว ต่อลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เก้าโยชน์ ถึงเนินหินเขาน้อยๆ ซึ่งดานดาษไปด้วยศิลาอันอ้างว้างวังเวง ณ ตรงที่ศีรษะหรือที่สุด มีห้องคูหาศิลาอยู่แห่งหนึ่ง หันหน้าไปทางใต้ เป็นสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าประทับนั่ง ในครั้งเมื่อท้าวสักกะเทวราช พาฝูงเทวดามาเล่นดนตรีเพลง ปัญจสิกขะ และองค์ท้าวสักกะทรงดีดพิณถวายเพื่อความบันเทิง และเมื่อท้าวสักกะกราบทูลถามปัญหาพระพุทธองค์โดยประมาณ สี่สิบสอง ข้อ และขีดเขียนปัญหาด้วยนิ้วพระหัตถ์ของท้าวสักกะเองลงบนแผ่นหิน รอยขีดเขียนของท้าวสักกะยังคงปรากฏอยู่ ดังนั้นณที่นี้จึงมีอารามอยู่แห่งหนึ่ง จากสถานที่นี้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หนึ่งโยชน์ ฟาเหียนกับพวกไปถึงหมู่บ้านนาละ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดของพระสารีบุตร และในที่เดียวกันนี้เองท่านได้กลับมาดับขันธปรินิพพาน ในตำบลนี้มีสถูปที่ได้ก่อสร้างขึ้นไว้ ณ สถานที่ประชุมเพลิงของพระสารีบุตรองค์หนึ่ง ซึ่งมีปรากฏอยู่ โดยระยะทางอีกหนึ่งโยชน์ไปทางทิศใต้ ฟาเหียนกับพวกไปถึงนครราชคฤห์ใหม่ ซึ่งเป็นนครที่พระเจ้าอชาตศัตรูสร้างขึ้น ในนครนี้มีอารามอยู่สองแห่ง ออกจากประตูนครทางด้านทิศตะวันตกไปสามร้อยเก้า พระเจ้าอชาตศัตรูได้สร้างพระสถูปไว้องค์หนึ่ง สูงใหญ่ไพศาลและงดงามยิ่งนัก เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ในส่วนที่ได้รับมา ออกจากเมืองด้วยประตูทางด้านทิศใต้ และเดินทางไปทางทิศใต้แปดสิบเส้น ผ่านเข้าไปในที่ราบซึ่งเป็นที่เวิ้งว้าง เป็นวงกลมอยู่ในระหว่างเนินเขาห้ายอดอันตั้งอยู่โดยรอบ และภายในบริเวณขอบเขตแห่งนี้ ยังมีกำแพงของนครแห่งหนึ่งปรากฏอยู่ ณ ที่นี้คือนครโบราณของพระเจ้าพิมพิสาร จากตะวันออกไปทางตะวันตกประมาณหนึ่งร้อยหรือสองร้อยเส้น จากทางด้านทิศเหนือลงใต้หนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยหกสิบเส้น ณ สถานที่นี้พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะได้พบกับพระอุปเสนะ และเป็นตำบลที่พวกนิครนทำหลุมไฟ และใส่ยาพิษลงในข้าว แล้วอาราธนาพระพุทธองค์ให้เสวย ณ สถานที่นี้พระเจ้าอชาตศัตรูได้กระทำช้างดำตัวหนึ่ง ให้มึนเมาด้วยน้ำสุรา ปรารถนาที่จะทำร้ายพระพุทธองค์ และทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านมุมของพระนครมีที่ว่างเป็นวงโค้งอยู่แห่งหนึ่ง ชีวกะได้สร้างวิหารหลังหนึ่งไว้ ภายในสวนอัมพปาลี แล้วอาราธนาพระพุทธองค์กับศิษย์ของพระองค์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาที่นี้ เพื่อทำการสักการะบูชาและเกื้อกูล ณ สถานที่นี้ยังคงมีอยู่ดุจเดิม แต่ตอนภายในของนครทั้งหมดเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ไม่มีผู้คนมาตั้งพักอาศัยอยู่เลย บทที่ยี่สิบเก้า ภูเขาคิชกูฏและนิยาย ฟาเหียนค้างอยู่บนนั้นคืนหนึ่ง ความระลึกของฟาเหียน ออกจากหมู่บ้านนาละเดินเลียบไปตามยาวของพืชเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ ภายหลังเมื่อได้เดินสูงขึ้นไป เป็นระยะทางสามร้อยเส้นก็ถึงเนินเขาคิชกูฏ ระยะทางอีกหกสิบเส้นก่อนจะถึงยอดเขา ณ ที่นั้นเป็นถ้ำลึกเข้าไปในศิลาแห่งหนึ่ง หันหน้าลงทางทิศใต้ ในนี้เป็นสถานที่พระพุทธองค์นั่งประทับภาวนาตรึกตรอง ต่อไปอีกสามสิบเก้าทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ณ ที่นั้นเป็นถ้ำอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งพระอานนท์นั่งเจริญศีลภาวนาตรึกตรอง ขณะนั้นเทวมารปิสุณะจำแลงตนเป็นแร้งใหญ่ไปจับอยู่ที่หน้าถ้ำ เป็นเหตุให้ศิษย์ของพระพุทธองค์คือพระอานนท์ตกใจกลัว โดยบุญฤทธิ์และอำนาจอันเหนือความเป็นธรรมดาของพระพุทธองค์ กระทำให้หินบังเกิดเป็นช่อง ซึ่งพระพุทธองค์ได้ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ไปตามนั้น แล้วลูบบ่าพระอานนท์ ในทันใดนั้นความกลัวของพระอานนท์ก็ปาสนาการพ้นไป รอยเท้าของแร้งนั้นและช่องที่พระพุทธองค์ยื่นพระหัตถ์ไปยังคงมีปรากฏอยู่ และจากสาเหตุเรื่องนี้เขาลูกนี้จึงได้นามว่าภูเขาถ้ำนกแร้งหรือคิชกูฏ ในสถานที่ด้านหน้าของถ้ำมีสถานที่ซึ่งพระพุทธองค์ทั้งสี่นั่งประทับ และมีถ้ำสำหรับพระอรหันต์ทุกๆพระองค์นั่งภาวนาดุจเดียวกัน ทั้งหมดมีจำนวนอีกหลายร้อย ณ สถานที่ตอนหน้าคูหา เป็นทางที่พระพุทธองค์ทรงพระดำเนินจงกรม จากตะวันออกไปตะวันตก และจากในระหว่างหน้าผาทางเหนือของภูเขานี้ เทวทัตได้ทิ้งหินก้อนหนึ่งลงมาต้องนิ้วพระพุทธบาทจนชอกช้ำ หินก้อนนั้นยังคงมีอยู่ณที่นี้ ศาลาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาถูกทำลายหมดแล้ว ยังเหลือเฉพาะแต่ฐานกำแพงอิฐตอนล่าง ภูเขาลูกนี้มียอดอันเขียวชอุ่มงดงาม และในที่สูงตอนบนใหญ่โตกว้างขวาง เป็นยอดซึ่งสูงที่สุดกว่าภูเขาทั้งห้าลูก ฟาเหียนได้ซื้อเครื่องหอม ดอกไม้ น้ำมัน และโคม จากเมืองราชคฤห์ใหม่ โดยจ้างภิกษุสององค์ซึ่งพักอาศัยอยู่ที่นี้ ให้เป็นผู้นำเอาขึ้นมาให้ เมื่อตนเองได้รับสิ่งนี้แล้ว ก็กระทำการสักการะบูชาด้วยดอกไม้และเครื่องหอม และเผาเครื่องหอมตามประทีปโคมไฟ ให้บังเกิดแสงสว่างในเพลาเมื่อเริ่มค่ำคืนมาครอบครอง ขณะเดียวนั้นฟาเหียนได้บังเกิดความรู้สึกเปลี่ยวเปล่าเศร้าใจเหลือที่จะทดทาน และได้อุตส่าห์สกัดกั้นน้ำตาของตนไว้ และกล่าวว่า ณ ที่นี้พระพุทธองค์ได้มอบพระสูตรไว้ให้ ข้าพระพุทธเจ้าฟาเหียนเกิดไม่ทันที่จะได้พบกับพระองค์ และในขณะนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นแต่รอยพระพุทธบาท ซึ่งพระองค์ได้ละทิ้งไปเสียแล้ว และที่เป็นสถานที่พระองค์ทรงพำนักอาศัยอยู่ แต่ก็ไม่ได้เห็นพระองค์อีกแล้ว ณ สถานที่หน้าถ้ำคูหาหินแห่งนี้ ฟาเหียนได้สวดพระสูตรในเวลาที่เหลืออยู่ตลอดคืน แล้วจึงหันกลับไปยังเมืองใหม่ บทที่สามสิบ สัตตปรณะ และปฐมสังคีติ นิยายต่างๆ อัตตวิบากกรรมของพระภิกษุรูปหนึ่ง ออกจากนครโบราณภายหลังเมื่อได้เดินทางล่วงไป สามร้อยเก้า บนฟากทางเบื้องตะวันตก ฟาเหียนได้พบกับอุทยานป่าไม้ไผ่กาลัน ณ ที่นี้มีวิหารโบราณปรากฏอยู่ และมีพระภิกษุทั้งหลายช่วยกันดูแลรักษาและรดน้ำปัดกวาด เหนือวิหารขึ้นไป สี่สิบ หรือ หกสิบ เส้น เป็นสถานที่ที่สมสานำ ซึ่งนามคำนี้มีความหมายในภาษาจีนว่าป่าช้าฝังศพ ซึ่งเมื่อตายแล้วก็เอาไปทอดทิ้งไว้ ฟาเหียนเดินเลียบไปตามทิวภูเขาทางใต้ และเมื่อได้ไปทางตะวันตกราวสามร้อยก้าว ก็พบสถานที่พักอาศัย ในระหว่างซอกศิลามีนามว่า ปิปผลิคูหา ซึ่งในสถานที่แห่งนี้พระพุทธองค์ได้เสด็จมาประทับนั่งเจริญภาวนา ในเวลาภายหลังเมื่อได้เสวยพระกยาหารแล้วอยู่เสมอ ต่อไปทางด้านทิศตะวันตกหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเส้น ด้านเหนือแห่งเนินเขาในที่มีร่มเงาได้พบถ้ำที่เรียกกันว่าสัตตปรณะ ณ สถานที่ภายหลังเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์ห้าร้อยได้กระทำการรวบรวมพระสูตรทั้งหลาย เมื่อจะกระทำการรวบรวมชำระพระสูตรนั้น ได้จัดที่นั่งให้สูงขึ้นข้างหน้าสำหรับพระผู้ที่นำพระสูตรมาแสดงไว้สามแห่ง ซึ่งได้จัดการตกแต่งตระเตรียมไว้งดงาม พระสารีบุตรเข้าประจำทางด้านขวา พระโมคคัลลานะเข้าประจำทางด้านซ้าย ในจำนวนห้าร้อยยังขาดความต้องการอยู่อีกแห่งหนึ่ง พระมหากัสสปเป็นประธานนั่งกลาง ขณะนั้นพระอานนท์อยู่ภายนอกประตูและไม่ได้เข้าไปข้างใน ณ สถานที่นี้สืบต่อมามีสถูปที่ได้สร้างขึ้นไว้องค์หนึ่ง ซึ่งยังคงมีอยู่จนบัดนี้ ตามยาวข้างหนึ่งของเขาลูกนี้ มีโพรงเป็นช่องเข้าไปในระหว่างซอกศิลามากมายยิ่งนัก โพรงหินเหล่านี้เป็นที่ซึ่งพระอรหันต์ทั้งหลายนั่งเจริญภาวนาดุจเดียวกัน เมื่อออกจากเมืองเก่าไปทางด้านเหนือ แล้วย้อนไปทางตะวันออกหกสิบเส้น ณ ที่นั้นเป็นศิลาอันเป็นสถานที่ที่พักอาศัยของเทวทัต และจากที่นี้ไประยะทางห้าสิบเก้า มีศิลาดำแห่งหนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมใหญ่โต แต่เดิมมามีพระภิกษุรูปหนึ่งขึ้นไปเดินกลับไปกลับมา บนแผ่นหินนี้ กระทำความระลึกพิจารณาถึงตนเองว่า ร่างกายนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถาวร เป็นวัตถุสิ่งหนึ่งที่ประกอบด้วยโมหะโทสะ และความเย่อหยิ่งประมาท ซึ่งไม่เห็นมีความสะอาดบริสุทธิ์ เราต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะร่างกายนี้ และวุ่นวายอยู่ยากด้วยความชั่วร้าย แล้วและฉวยเอามีดเล่มหนึ่ง จะกระทำการพิฆาตตนเอง แต่แล้วก็คิดต่อไปอีกว่า พระบรมโลกนาถทรงห้าม ก็สงบการที่กำลังคิดจะประหารตนเองลงได้อีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วสิ่งที่เป็นมูลเหตุที่เป็นมาแล้วแต่ครั้งก่อน ก็กลับมาหวนมาสู่แนวความคิดของพระภิกษุนั้นอีกว่าถูกแล้วเราต้องกระทำ เพราะเดี๋ยวนี้เราปรารถนาโดยเฉพาะที่จะสังหารผู้ร้ายอันเป็นตัวยาพิษทั้งสาม ในทันใดนั้นมีดก็ตกลงที่หน้าคอของพระภิกษุรูปนั้น เมื่อเริ่มเป็นบาดแผลลงไปในมังสาครั้งแรก พระภิกษุรูปนั้นก็บรรลุถึงแดนโสดาบัน เมื่อลึกเข้าไปในตลอดครึ่งหนึ่ง ก็บรรลุถึงอนาคามี และเมื่อได้ตัดลงไปตลอดแล้ว พระภิกษุรูปนั้น ก็ถึงพระอรหันต์และบรรลุถึงปรินิพพาน ครับสำหรับวันนี้ผมขอจบไว้ที่บท สามสิบ ครับ คลิปต่อไปจะมาต่อที่บท สามสิบเอ็ด ครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ